ค่ำคืนนี้ คุณได้ยินเสียงผมใช่ไหม เสียงที่กระซิบแผ่วเบาข้างหูคุณ ผมมีเรื่องเล่าที่จะทำให้คุณนอนไม่หลับไปอีกนาน เรื่องของลิฟต์ ลิฟต์ที่พาคนไปในที่ที่ไม่มีใครรู้จัก ที่ที่ไม่มีในแผนผังใด ๆ เรื่องมันเกิดขึ้นกับเพื่อนของผม เขาทำงานเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยที่คอนโดเก่าแก่แห่งหนึ่ง คอนโดที่ว่ามีอายุเกือบศตวรรษ ลิฟต์ของที่นั่นเก่าคร่ำครึ เต็มไปด้วยรอยขีดข่วน แต่ก็ยังใช้งานได้ปกติ จนกระทั่งคืนหนึ่ง เพื่อนผมเล่าว่า ขณะที่เขากำลังตรวจตราความเรียบร้อย เขาได้ยินเสียงลิฟต์ดังขึ้น ทั้งๆที่ไม่มีใครเรียก เขาจึงเดินไปดู เห็นประตูปิดสนิท ไฟแสดงชั้นดับมืด เขาคิดว่าอาจจะไฟดับชั่วคราว แต่เมื่อไฟกลับมา สิ่งที่เขาเห็นกลับทำให้ขนหัวลุกซู่ ไฟแสดงชั้นลิฟต์เปลี่ยนเป็นตัวอักษรประหลาดที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ราวกับภาษาโบราณที่สาบสูญไปแล้ว ทันใดนั้นเอง ประตูก็เปิดออกอย่างช้าๆ ภายในลิฟต์มืดสนิท ราวกับหลุมดำที่กลืนกินทุกสิ่ง เพื่อนผมยืนแข็งทื่ออยู่ตรงนั้น เขาได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาออกมาจากในลิฟต์ เสียงที่เรียกชื่อเขาซ้ำๆ มาสิ มากับเรา เขาพยายามจะวิ่งหนี แต่ขากลับไม่ขยับ ราวกับถูกตรึงไว้กับพื้น วินาทีนั้นเอง เขาสังเกตเห็นเงาตะคุ่มคุ่มในลิฟต์ เงาที่ค่อยๆขยับออกมา เงาของคนที่ไม่มีใบหน้า เขาเล่าว่าคืนนั้นทั้งคืนเขาไม่ได้หลับเลย เขานั่งเฝ้าอยู่ที่หน้าลิฟต์จนถึงเช้า และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ พอรุ่งเช้า ลิฟต์ก็กลับมาเป็นปกติ ไฟแสดงชั้นกลับมาเป็นตัวเลขปกติ ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เพื่อนผมไม่เคยเหมือนเดิมอีกเลย เขามักจะพูดถึงเสียงกระซิบอยู่เสมอ และบอกว่าเขาเห็นเงาในลิฟต์อยู่บ่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย และก่อนที่เขาจะหายตัวไป เขาเคยบอกผมว่า มันกำลังจะมาเอาฉันไป ไปในที่ที่ไม่มีใครรู้จัก คุณว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน หรือว่าเขาอาจจะอยู่กับคุณแล้วก็ได้ ใครจะรู้